พุทธังเทวานังชัยยะมังคลัง ธัมมังเทวานังชัยยะมังคลัง สังฆังเทวานังชัยยะมังคลัง สัพพระพุทธานะมามิหัง อาราธนาคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระพุทธกกุสันโธ
สวัสดีครับ
พระพุทธโกนาคมโน พระพุทธกัสสโปพุทโธ พระพุทธศรีศากยมุนีโคดม พระพุทธศรีอริยเมตไตร ขอเดชะเสด็จพระบารมีพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์พระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์เจ้าทุกทุกพระองค์ ตลอดทั้งมหาเทพมหาเทวีเทพเทวันทุกชั้นฟ้าเทพเทวดาประจำวันเดือนปีประจำราศีนพเคราะห์ทั้งเก้าจตุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีทั้งร้อยแปดขออัญเชิญในเกณฑ์การพลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองเจ้าพ่อเจตครุปเจ้าพ่อหอกรองเจ้าพ่อพระการเจยศรีพระศรีสยามเทวาธิราชเจ้าตลอดทั้งกษัตรากษัตรีธิราชทุกยุคทุกสมัยทุกท่านทุกพระองค์ขออัญเชิญในเกณฑ์การเจ้ากรุงพาลีพระภูมิเจ้าที่องค์พระชยมงคลและพี่น้องทุกพระองค์ตลอดทั้งเหล่าทวยเทพเทพารักษ์ลุกเทวาภูมิมัทเทวาปู่ย่าตายายเจ้าของที่เจ้าของทางที่ดำรงคงอยู่ดูแลรักษาการสถานที่แห่งนี้ณสถานที่แห่งนี้ในนามของบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนสถานที่แห่งนี้โดยมีคุณปัญชลีนิธิจิระโรจน์ กรรมการผู้จัดการและผู้อำนวยการผลิตบริษัท เอ็ม Picture Entertainment จำกัดมหาชน คุณธนกรปุริเวคินประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ็ม Picture Entertainment จำกัดมหาชน คุณอภิชาติคงชัยรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายธุรกิจโรงภาพยนตร์บริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชน ในการวันนี้ได้ประกอบกิจพิธีในการบวงสรวงเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องวอน(เธอ) กำกับภาพยนตร์โดยคุณสุโกศินทร์อัครพัฒน์ produce โดยคุณวุฒิชัยชีวสุโธ บริษัท เอ็ม เทอร์ตี้ไนท์ จำกัด ทีมงานคุณปานิสาจุธาวนิชกุล คุณชัยนรงค์ไพศาลพานิชกุล บริษัทแมสอะไรดีจำกัด นักแสดงนำโดยคุณฟ้าษริกาศาสตร์สินสุภา คุณมีนพีรวิทย์อัฐชิตสถาพร คุณเซ้นต์ ศุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนา คุณพีทพีมพลพานิชธำรง คุณไม้ชินรัตน์สิริพงษ์ชวริตชวริตคุณกิ๊กนิติพัฒน์เจียมพานทอง คุณพักประพังกรตระกุลสั่ง ได้ร่วมจิตร่วมใจในเกณฑ์การประกอบกิจพิธีในการบวงสรวงบูชาเลิกเพื่อเป็นการบูชาคุณต่อพระรัตนตรัย บูชาคุณต่อเราทวยเทพเทวาครูบาอาจารย์ องค์พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและบรมครูพ่อแก่พระฤาษีทั้งร้อยแปดภาคร้อยแปดพระทรงญาณตลอดทั้งขออัญเชิญในเกณฑ์การเชื่อมโยงให้ถึงกันเหล่าภูมิเทวาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าทุ่งเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาที่ดูแลพื้นที่ทั้งหลายทั้งปวงที่คณะทีมงานถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องวอน(เธอได้ถ่ายทำสถานที่แห่งใดขอให้เชื่อมโยงไปถึงสถานที่แห่งนั้นให้เราทวยเทพเทวาทั้งหลายได้เข้ามาชุมนุมประชุมกันได้รับการสักการะบูชาและได้ช่วยเปิดทางในการถ่ายทำภาพยนตร์ในครั้งนี้ให้ได้รับความนิยมและประสบความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองให้เกิดขึ้นมีโดยพลันข้าพระพุทธเจ้าโหราจารย์ชัยยะกราบทูลอัญเชิญท่วนทุกพระองค์เสด็จยุรญาตเข้าสู่พิธีการงานมงคลโดยพร้อมกันณบัดนี้ด้วยเถิด โอมศิวะนารายณ์ชยะจะขอเบิกเลิกเบิกชัยขอท่านไขสิ่งใดอันประเสริฐนะศิวะนารายณ์ ขอบารมีแม่พระธรณีเจ้าเปิดพระธรณีสารณกาลบัดนี้ อินทรีนวันตสโนโสประติแม่อินพรหมแม่อินทาแม่อินสะแม่ทั้งห้าพระองค์ ขอจงมาชุมนุมห้อมล้อมแม่พระธรณีเปิดพระธรณีณกาลบัดนี้ชัยยะจะได้ประกอบกิจพิธีในการบวงสรวงในเกณฑ์การเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องวอน(เธอณสถานที่แห่งนี้ข้าแต่เจ้าทุ่งเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางอีกทั้งพยายมในล่าทั้งหลาย ขอจงมาชุมนุมห้อมล้อมประสิทธิประสาทพรชัยมงคล ให้แก่คุณปัญชลีนิธิจิระโรจน์ตลอดทั้งทุกทุกท่านที่ได้กล่าวขานนามไปแล้วและที่ได้มาร่วมพิธีการงานมงคลในวันนี้ โอมประสิทธินารายณ์ชัยยะขอเลิกชัยเบื้องบนจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศจงลงมาจุติที่ข้าพเจ้าประกอบพิธีกรรมณบัดนี้ด้วยเถิด นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัตตสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะทาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวลังคันทัง สีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิชาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมินะเปิดโมเปิดพุทธเปิดทาเปิดยะเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะหะกสะมะอะอุ อสังวิตุโรปุสะภุพะอิสวาสุสุตวาอิอิกวิติพุทธสังมิโลกวิทู
เดี๋ยวน้องเอาที่สัมภาษณ์เดี่ยวอะหมายถึงว่าให้เป็นรู้งานอะนะก็คือทีละคนเลยหนูไม่สัมภาษณ์รวมกับวงรวมไม่ไม่ใช่แนวร่วมหนูเลยกลายเป็นว่าหนูต้องพูดคนเดียวเออหนูไม่เอาหนูคุยคนเดียวเลย ได้ เดี่ยวเดี่ยวเดี่ยว ใช่ น้องฟ้าก่อน ได้ ฟ้ากำลัง ฟ้าจะมีนมันรีบก็ได้ น้องมีนต้องไป ก็เอามีนมาก่อน เอามีนก่อนแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้คุยเรื่องยังไม่ได้คุยเรื่องหนังเลยแต่พี่ไม่รีบสั้นๆก็ตีสักคนละประมาณ เจ็ดแปดนาทีอะพี่ประมาณเนี้ย
โอม
แต่เซนเอาเซนด้วยนะหนูเอาสามคนหนูเอามีนเซนฟ้า
นะโมนมัสการ ข้าพระพุทธเจ้ากราบพระบาทพระมาตุรี
แล้วไม่ต้องนะรู้เรื่องนะ
เชิญองค์พระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้า
ตามนี้สามนะเอาแค่สามนะ ไม่เอาน้องฟิล์มใช่ไหม
โปรดเสด็จลงมาตั้งพระองค์การ
น้องอะไรนะ น้องฟิล์มคนที่สามอ่ะ
ขอทูลอัญเชิญพ่อเท้าจาตุโลกบาลทั้งสี่
เดี๋ยวก็เอาสามคนนี้ก่อนดีกว่า น้องน้องพี่ต้องน้อง
เทพไทยผู้ประจำรักษาทั้งสี่ทิศ
ไม่มีแนวร่วมเออฉันเข้าใจไม่ไม่งั้นนะกลายเป็นว่าหนูก็ต้องโหแล้วมาใช้ซอสเพื่ออะไรพี่ต้อง
ให้ช่วยมาเปิดทิศเปิดทางให้เทพไทยบริดลเสด็จลงสู่มณฑลพิธีในบัดนี้ ขอทูลพึ่งบารมีแม่พระธรณีผู้เป็นเจ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูก็ไลฟ์เสร็จหนูก็ไปนั่งแล้วนะเดี๋ยวไลฟ์สองสามนาทีเดี๋ยวก็ไปเดินนั่งแล้ว
ขอพระองค์ทรงเปิดพระธรณี ให้เทพไทยทั่วรา
พี่แล้ว ฟ้ามันไม่ได้รีบใช่ไหมไม่ไม่คนอื่นไม่ได้รีบมีแค่น้องมีนโอเค
ที่สถิตอยู่ใต้ล่าแห่งกรุงบาดาล ได้เสด็จขึ้นมาแทรกสองสาธุการสู่งามมงคลสู่มณฑลพิธีในบัดนี้ ปุริมันจะทตะรัตโถจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อาคเนยสมิงคันทโพจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ทักษิณสมิงวิรุณหโก จะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ หรติสมิงเทวาจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ ปัจฉิมัสมิงวิรูปักโขจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ พายัพพัสมิงนาคาจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ อุตรสมิงกุเวโรจะมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะ